ไม่ต้องวอร์มเยอะ เดี๋ยวเราแข่งเดี๋ยวเราแข่งไม่ต้องวอร์มเยอะ
ลูกนี้บอลมันลงมาดีกว่า
มันอยู่กับมันอยู่กับลุ้นกัน มันมันไม่เป็นลุ้นกัน มันอยู่กับลุ้นกันเลย ไปเลยเดี๋ยวมันไป
สามศูนย์สามสาม
เมื่อกี้มันใจแบบ เนาะพี่ตองไอ้ตัวได้ทีมแบบเมื่อกี้ไม่เอาอ่ะได้มันแบบซอฟต์
ไม่ไม่ พี่พี่โจมแค่โดนอะไรนะ ผมไม่ได้ดูนะ
ผมว่าผิดคนหรือเปล่าครับลงไปไหนอะไรคนอ๋อถ่ายรูปอยู่แหมผมเห็นคนทงผิดคนไม่ได้นะ โอ้ดูดูเป็นไง เอาจริงนะผมยังไม่เห็นพี่เบอร์เก้าที่ลงไปเล่นในสนามเลยนะ ผมเห็นแล้วเขาเต้นอยู่ข้างสนามเนี่ยเอาจริงนะ โอ้เดี๋ยวลูกพี่ผมยังลงไปแล้วนะเมื่อกี้นี่หมายเลขเจ็ดพี่ปาโมนี่ลงไปแล้วนะ โอ้แต่แต่พี่สมคิดนี่ยังไม่ลงเลยนะพี่ อ๋อ ให้เพื่อนเล่นก่อนนะพี่นะโอ้ อ๋อ ถ้าหันหันไปทางนู้นมันจะไม่ได้ยินนะพี่ อ่ะมาดูกันต่อครับสำหรับคู่นี้ครับ เป็นการพบกันระหว่างทางด้าน ทีมเทียมเกวียนสามศูนย์สามสามครับ พบกับทางด้านศิษย์เก่าสองเก้าสามสองนะ มาดูนะบอลของทางด้านสองเก้าสามสอง ขยับมาจังหวะนี้ครับ แล้วก็บังอยู่ บังอยู่บังอยู่สองเก้าสามสองยังติดที่หน้าโรเจอร์โรเจอร์ตัดมาจังหวะนี้ครับไหลเข้ากลางมาแล้วก็ขยับแล้วให้มาช่องนี้ บอลออกข้างไปเป็นลูกทุ่มก็มาของทางด้านสองเก้าสามสอง เอามาดูครับบอลของทางด้านสองเก้าสามสอง ขยับเข้ากลางเดี๋ยวนี้ครับออกมาทางด้านขวา แล้วลองขวาลูกนี้มา ยังติดทางด้านเทียมเกวียน เก็บไปได้ตรงกลางสองเก้าสามสองลองขวาอีกทีโหยังอยู่เดนิสเดนิสครับขยับมาทางซ้ายจังหวะนี้บอลของทางด้านเทียมเกวียนยกมาติดทางด้านสองเก้าสามสองบอลตรงกลางลองขวาอีกทีก็ ไม่ตรงกรอบออกหลังไปเป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาของ เทียมเกวียนสามศูนย์สามสามนะ มาดูครับลูก ให้ขึ้นหน้ามาตัวนี้พักบอลไม่ได้ทางด้านเทียมเกวียนแล้วจะไปตัวนี้โดนสกัดแหมแล้วผู้ตัดสินบอกว่า ไม่โดนก็ตัวนี้เป็นลูกทุ่มก็มาของทางด้านสองเก้าสามสอง บอลตรงกลางครับแตะมาตัวนี้โอ้โหโรเจอร์มาทำฟาวล์เลยตัวนี้มา แล้วก็เป็นฟรีคิกครับของสองเก้าสามสองนะ ขยับเล่นเร็วมาทางด้านขวาทันหรือเปล่าแม่ ไม่ทันแล้วก็บอลออกข้างไปลูกทุ่มก็มาของเทียมเกวียน ทุ่มขึ้นหน้ามาจังหวะนี้เก็บบอลไว้ได้ครับเทียมเกวียน อภิชาติบังลูกนี้แล้วบอลออกข้างไป ลูกทุ่มก็มาเดนนิสเดนนิสแต่เดนนิสแล้วก็ขยับออกมาทางด้านขวาจังหวะนี้ครับโยกแล้วให้มา โรเจอร์ โรเจอร์แต่แล้วให้ออกมาทางด้านขวามานิดมานิดลองขวาลูกนี้ไม่ต้องกรอบออกหลังไป ลูกตั้งเตะขึ้นมาของสองเก้าสามสองนะ โยกมาตัวนี้มงตั้งมาเดนิสยังเก็บไม่ได้มานิดให้มาที่เดนิสแล้วตัดมาสองเก้าสามสองจะลากมาตัวนี้เรามากันด้วยครับแม่ตรงกลางให้มาอภิชาติไหลมามานิดไม่ถึงตัวนี้แล้วเคลียร์ ยกมาตัวนี้ครับแม่ยังตัดมาได้ครับของทางด้านเทียมเกวียน ขยับมาที่เดนิส เดนิสให้มาหนึ่งสองจังหวะนี้แล้วก็เคลียร์มาจังหวะนี้ แล้วก็บังกันอยู่ระวังกันด้วยนะจ๊ะบังกันอยู่ระวังกันด้วยนะจ๊ะแล้วบอลออกข้างไปอะ ดูครับเดนิสให้มาจังหวะนี้ครับพลิกมาได้ บิดอีกที อภิชาติอภิชาติแม่แล้วไม่โดนเดนิสจังหวะนี้ว้า แล้วตัดมาครับสองเก้าสามสอง ตรงกลางเล่นกันใกล้ๆแล้วจะไปให้มาช่องนี้ยังได้แล้วตวัดแล้วก็ ไม่ต้องกรอบออกหลังไปลุ้นตั้งเตะขึ้นมาของ เทียมเกวียนสามศูนย์สามสาม ขยับมาที่โรเจอร์ โรเจอร์ให้มาที่เดนิสยกมาที่ มานิดมานิดมานิดบังอยู่มานิดไหลกลับมาตัวนี้ ยกมาเดนนิสถึงหรือเปล่า เดนนิสสกัดออกหลังไปก่อนครับเป็นลูกเตะมุมก็มาของ เทียมเกวียน มานิด ขยับมาจังหวะนี้ไม่ดีครับติดตรงนั้นสองเก้าสามสองแล้วลวงมาโรเจอร์ยังได้ครับขยับมาที่เดนิสไม่ถึงจังหวะนี้สองเก้าสามสองตัดมาตรงกลางสวนมาตัวนี้ขยับออกมาทางด้านขวาเปิดมาช่องนี้แม่ยังติด ให้มาข้างหน้าครับอภิชาติ อภิชาติเก็บบอลไม่ได้ตรงกลางจังหวะนี้ให้มาที่มานิด มานิดขยับเข้ากลางมาจังหวะนี้ที่รัชพล ให้มาที่โรเจอร์โรเจอร์ลากมาจังหวะนี้ออกมาที่มานิดทางด้านขวามานิดไหลมาเดนิสแม่แล้วก็โดนสกัดออกข้างไปนะ ลูกเตะมุมครับของทางด้าน เทียมเกวียน เดนิสกับมานิดนี่เล่นกันหนึ่งสองแล้วยัดก็ได้เป็นลูกเตะมุมของทางด้านเทียมเกวียนสามศูนย์สามสาม แล้วเปิดมาใส่ขวาลูกนี้แม่โดนไม่ดีแล้วก็ยังได้เป็นลูกเตะมุมอีกครั้งของทางด้าน เทียมเกวียน เทียมเกวียนครับแม่เล็งเล็งขยับขยับแล้วยัดมาลูกนี้เข้ามือผู้รักษาประตูของทางด้านสองเก้าสามสองอะ มาดูครับบอลของทางด้านสองเก้าสามสอง เปิดมาตัวนี้แม่มงตั้งมาครับทางด้านโรเจอร์ทีมเกวียนแล้วก็ แม่จังหวะสุดท้ายไปโดนสองเก้าสามสองออกครับลูกทุ่มก็มาตัวนี้มานิดบอลอยู่ทางขวาเดนนิสเดนนิสลากมาตัวนี้ครับเดนนิสเดนแล้วก็เดนนิสแล้วก็พลิกมาได้ครับเดนนิสแล้วก็บังอยู่ครับมานิดมานิดเก็บไม่ได้ครับบอลอยู่ทางขวาไหลมาที่โร เจอร์โรเจอร์ครับบังอยู่ตัวนี้โรเจอร์โหบังแข็งโป๊กแข็งโป๊กแล้วก็ แล้วก็บิดอีกทีโรเจอร์บังอยู่โอ้โหแข็งโป๊กเลยครับมา กลับมาจังหวะนี้ครับบอลอยู่ที่กันตพล แล้วก็หูย เข้ามือผู้รักษาประตูครับของทางด้านสองเก้าสามสอง ออกบอลเร็วมาตรงกลางตัวนี้ครับสองเก้าสามสองแล้วก็ยังตัดมาได้ครับมานิดยังได้โรเจอร์แล้วสวนมาของทางด้านสองเก้าสามสองครับแตกมาทางด้านขวาเปิดมาช่องนี้ ยังอยู่ เรามาดูครับสวนมาตัวนี้ครับบอลอยู่ที่มานิดของทางด้านเทียมเกวียนเทียมเกวียนให้ขึ้นหน้ามาไม่ถึงอภิชาติครับโดนสกัดออกข้างไป ลูกทุ่มเข้ามาของทางด้านเทียมเกวียน มาดูบอลทุ่มของทางด้านทีมเกวียน ทุ่มมาตัวนี้พลิกมาอภิชาใส่ขวาโดนไม่ดีแล้วเดนิสโดนรวบตัวนี้มา ยังได้เป็นลูกทุ่มครับของทางด้านเทียมเกวียน มาดูครับลูกทุ่มของเทียมเกวียน อภิชาติแม่มองไม่ถึงจังหวะนี้แล้วทุ่มจังหวะนี้ฟาวล์โอ้โหมานิดทุ่มยกขากันในจังหวะนี้แล้วมาดูครับบอลทุ่มมาของทางด้านสองเก้าสามสองแล้วตรงกลางตัดมาอีกแล้วโรเจอร์โรเจอร์โรเจอร์จะไปจังหวะนี้แม่ยังตัดมาได้ครับทางด้านสองเก้าสามสองแล้วก็ตัดมาได้ครับทางด้านเทียมเกวียนบอลอยู่ทางด้านขวาที่มานิด มานิดให้เข้ากลางมาอภิชาติพลิกมาจังหวะนี้ แล้วก็ สกัดออกข้างไปครับยังได้บริขึ้นก็มาทางด้านสองเก้าสามสอง มาดูครับขึ้นขึ้นหน้ามาจังหวะนี้เอาแล้วพลิกมาสองเก้าสามสองระวัง โอเค เรามาดูครับแม่บอลจังหวะนี้ครับสองเก้าสามสองครับโยนมาจากข้างหน้าจังหวะนี้บังกันอยู่เดนนิสเดนนิสยังไงซีเดนนิสโอ้ดูดูครับเดนนิสเดนนิสเดนแล้วก็เดนนิสไหลกลับมาตั้งกันใหม่ครับตีผู้รักษาประตู บอลของทางด้านเทียมเกวียนโยกมาไม่ถึงมานิดครับลาแล้วหลุดมาในวันนี้ยังไงสิสารหรือเปล่าว่า ยังเข้ามือผู้รักษาประตูครับออกมาที่เดนนิสเดนแล้วก็เดนนิสมาแล้วทางขวาจังหวะนี้ครับเดนนิสไหลเข้ากลางอภิชาติไม่ถึงในวันนี้ตัดมาทางสองเก้าสามสองบอลตรงกลางให้ออกมาทางซ้ายสองเก้าสามสองเปลี่ยนเข้ากลางมาจังหวะนี้มองหาเพื่อนแล้วโยกมาโมงตั้งแล้วก็ ยังเก็บไม่ได้ครับบอลอยู่ทางขวาไหลเข้ากลางแล้วแตะแล้วให้แล้วโหนี่ครับตัดไม่ได้ครับทางด้านเดนนิสเดนนิสครับให้มาที่อภิชาติไหลมาลูกนี้ไปแล้วมานิสมานิสมานิสมาแล้วก็มานิสมานิสยังไงซิมานิสแต่มามานิสจะไปแล้วก็ ออกหลังไว้ก่อนครับแม่ ยังไงซิ ออกเป็นบอลทุ่มมาโอ้โห โอเคครับผู้ตัดสินบอกว่า ผู้ตัดสินบอกว่าอะไรฮะลูกนี้ อ๋อโอเค ครับผู้ตัดสินบอกว่าขยับขึ้นข้างบนให้นิดนึงนะฮะสำหรับกองเชียร์ ทั้งห้าทีมนะ อ่ะมาดูกันต่อครับ บอลของทางด้าน สองเก้าสามสองแล้วพลิกมาตัวนี้แม่ยังติดสวนมาตัวนี้ครับบอลกองทางด้าน เทียมเกวียน ยกมาช่องนี้จับล็อกแล้วก็ปั๊มกันยัง บอลออกข้างไปครับแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกนะ เกมเทียมเกวียนสามศูนย์สามสามกับทางด้านสองเก้าสามสองฮะ ยังเสมอกันที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะ ต้องขอขอบคุณครับสำหรับการแข่งขันฟุตบอลรายการ PT เขียวเหลือง in Bangkok ครั้งที่ เจ็ด นี้ฮะต้องขอขอบคุณครับประธานจัดงานครับ นายสถาพร อ่อนสงนะฮะ แล้วก็ทางด้านนายคณิตชุมช่วยและเพื่อนๆรุ่น ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบห้าฮะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณครับสปอนเซอร์ในสนามที่สองครับทางด้านธนพัฒน์แปดแปดยูสคา รับซื้อรถซื้อบ้านให้ราคาสูงโดยนี่ครับพี่เลิงครับนะฮะโทรศัพท์หมายเลขครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด สี่ สอง แปด สอง หก หก อยากจะขายรถอยากจะขายบ้านนึกถึงนี่เลยครับพี่พี่เลิงครับนะ
เอาพี่เดิม
ครับพี่เลิงต้องเรียกพี่เลิงนะ แหมแล้วนี่ครับ
อะไรพี่กิตดา
ตันดีห้าสิบเจ็ดจำกัดครับนี่ออกแบบบ้านเขียนแบบ รับปรึกษาวางผังโครงการบริหารงานโดยนี่ครับทางด้านเสียนุฮะแล้วก็ต้องขอขอบคุณครับสปอนเซอร์ สปอนเซอร์ของเราฮะ National Yuzu The Amazing Superfood ผลิตภัณฑ์ส้มยูสุนำเข้าจากเมืองมิยาสกิประเทศญี่ปุ่นนะกลิ่นและรสชาติสดชื่นวิตามินซีสูงกว่ามะนาวสามเท่าผลิตโดยมาดามอ้อยฮะบริหารงานโดยมาดามอ้อยฮะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณครับซูบาโต้ รับซ่อมแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ใช้ในอุตสาหกรรมทุกชนิดบริหารงานโดยป่าแอดนะแล้วก็ต้องขอขอบคุณครับทีมงานไลฟ์สดครับจาก Good Boy Streaming Live ฮะ โอเคครับผมแหมสัญญาณนกหวีดดังแล้วครับมาพบกันต่อครับในครึ่งเวลาหลังนะครึ่งเวลาแรกครับคู่นี้ครับยังทำอะไรกันไม่ได้ครับสมันเกินเสมอกันที่ ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับทางด้านเทียมเกวียนสามศูนย์สามสามกับทางด้านศิษย์เก่าครับรุ่นสองเก้าสามสองนะ แหมรบกวนนะครับแฟนบอลข้างสนามนะครับแหมมีพื้นที่ผู้ตัดสินได้วิ่งนิดนึงนะ เดี๋ยวเกิดวิ่งไปเดี๋ยวสะดุดนะผู้ตัดสินจะสะดุดนะ แหมรบกวนนะครับขยับขึ้นมาข้างบนให้นิดนึงนะจ๊ะสำหรับแฟนบอลทั้งห้าทีมเลยนะ เอามาดูกันต่อครับในครึ่งเวลาหลังนะ
นี่คือใจโทษแล้วนี่กิตดาพี่กิตดา
โอ้โหพี่กฤษดาเอาอีกแล้วกฤษดาใส่เพลนี่เมื่อกี้พี่ไปถ่ายรูปกับผู้หญิงเนี่ยพี่เขามาสะกิดผมใหญ่เลยดีนะผมอ่านสปอนเซอร์อยู่พี่พี่เขามาสะกิดผมไอ้น้องน้องเอาได้น้องไอ้น้อง ผมก็ไม่รู้จะว่าไงพี่ เพื่อนพี่เขามาชมให้ผมเล่นแต่ผมก็ต้องเล่นนะพี่นะเออพี่จะว่าผมนะฮะ เอามาดูกันต่อฮะ โอ้พี่ผมชอบใจเลย โอ้ตะคริวขึ้นเลยชอบใจจนตะคริวขึ้น
เดี๋ยวกูเตะโค้ดกัน
มาชมกันต่อครับฟรีคิกจังหวะนี้ครับเล่นเร็วมาของทางด้านเทียมเกวียน ให้มาเขาติดทางด้านสองเก้าสามสองตรงกลางจังหวะนี้ก็พลิกมาได้ไหลมาโอ้โห ลอยไปนิดนึงก็บอลออกหลังไปเป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาของ เทียมเกวียนสามศูนย์สามสาม มาดูครับขยับบอลออกมาทางด้านซ้ายให้ขึ้นหน้ามาตรงนี้อภิชาติแล้วก็โดนตัดมาตรงนี้ครับสองเก้าสามสอง บังกันอยู่ยังได้ครับอภิชาติล้วงมาตรงนี้ เนี่ยแล้วให้มาไม่ดีครับตัดมาสองเก้าสามสองเบิ่มออกมาทางด้านซ้ายสองเก้าสามสองขยับขึ้นหน้ามาตัวนี้ ม้วนมาได้แล้วเปิดเปลี่ยนมาทางด้านขวาเอาบอลลงแล้วขวาลูกนี้แล้วขวาเฮียโฮ บอลมันโด่งข้ามคานออกหลังไปครับเป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาของ เทียมเกวียนสามศูนย์สามสามนะ มาดูครับขยับมาทางด้านซ้าย ยกมาช่องนี้ตาวัดไม่โดนแม่มานิดบอลออกหลังไป ลูกตั้งเตะขึ้นมาของธนาสองเก้าสามสอง ขยับออกมาทางด้านขวาทางด้านสองเก้าสามสองให้เข้ากลางประตูนี้ลากมาแล้วก็แม่ยังติดทางด้านโรเจอร์โรเจอร์ให้มาที่มานิดมานิดแตะแล้วลองขวาลูกนี้ ยังได้เป็นลูก เตะมุมครับทางด้านเทียมเกวียน ชื่อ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  ไอ้เหี้ยพอหันมาทางนี้ปุ๊บไม้ไม่ดังเลย แล้ว ผู้ตัดสินมองว่าไปทุ่มฟาวล์ซะก่อนครับในจังหวะนี้ มาดูกันต่อครับลูกทุ่มก็มาของสองเก้าสามสอง ทุ่มเข้ากลางตรงนี้ครับแม่ตัดมาได้ครับเทียมเกียร์โรเจอร์โรเจอร์ให้มาตรงกลางจังหวะนี้แล้วก็ยังตัดมาได้ครับทางด้านสองเก้าสามสองขยับบอลออกมาทางด้านซ้ายแล้วแตะมาจังหวะนี้ตรงกลางยังได้ทางด้านสองเก้าสามสองไหลมาหนึ่งสองให้เข้ากลางมาจังหวะนี้แล้วก็แฮนด์บอลนะจ๊ะ แหมเราขอสัญญาณนกหวีดครับแหม หมดแล้วพี่หมดแล้วสเปรย์อะสเปรย์หมดแล้วพี่ <laughs> แล้วก็โอ้โหนี่ยังติดเซฟผู้รักษาประตูครับในจังหวะนี้ <laughs> เอามาดูครับแม่บอลของธนาสองเก้าสามสองนะตรงกลางจังหวะนี้บังกันอยู่โอ้ละม้วนมาได้แล้วก็โอเครู้เรื่องเป็นฟรีคิกของสองเก้าสามสองนะขยับเล่นเร็วมาครับตรงกลางขยับออกมาทางด้านขวาสองเก้าสามสองลองขวาลูกนี้ ได้เป็นทุ่มก็มาของทางด้านสองเก้าสาม ทุ่มมาจังหวะนี้ครับทางด้านสองเก้าสามสองติด ตัดมาได้ของ เทียมเกวียน อภิชาติแล้วก็แม่ล้วงมาได้ครับทางด้านสองเก้าสามสอง ขยับมาทางด้านซ้าย ย้อนกลับมาเซนเตอร์แบ็กโอ้โหแล้วบีบนะครับทางด้านเทียมเกวียนมาดูครับบอลอยู่ทางด้านขวาไหลเข้ากลางมาจังหวะนี้ขอสองเก้าสามสองตัดมาจังหวะนี้เซนได้ไม่ถึงนะแม่ยังได้ครับสองเก้าสามสองแล้วตัดมาจังหวะนี้ครับบอลอยู่ทางด้านขวามานิดมานิดควบมาแล้วมานิดมานิดมานิดยันยังอยู่แม่ แล้วออกมาครับทางด้านขวาของสองเก้าสามสองในจังหวะนี้มาดูครับสองเก้าสามสองไหลเข้ากลางมาเล่นกันใกล้ๆจังหวะนี้ยังไงซิค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปขยับกลับมาตั้งกันใหม่ครับบอลทางด้านขวาไหลมาทางซ้ายจังหวะนี้ของสองเก้าสามสองให้ขึ้นหน้ามาสองเก้าสามสองยังไงซิ ให้เข้ากลางมาแล้วก็ เปลี่ยนออกมาทางด้านขวาครับทางด้านสองเก้าสามสองไหลมา ออกข้างไปเหรอ ลูกทุ่มก็ว่าของทางด้านเทียมเกวียนสามศูนย์สามสามนะ มาดูครับบอลของทางด้านเทียมเกวียน ยกมาตัวนี้ยังตัดมาได้สองเก้าสามสองเอาแล้วตัดมาให้มาช่องนี้จับยาวไปนิดนึงโอ้มานิดเนี่ย บอลออกหลังไปเลย มาดูครับบอลของทางด้านสองเก้าสามสองขยับเข้ากลางตรงนี้เก็บบอลไม่ได้ตรงกลางสองเก้าสามสองแตะมาแล้วล่าล่ามาตรงนี้ครับหลุดมาทางด้านขวาแม่จ่ายแรงนิดนึงครับบอลออกข้างไปลูกทุ่มก็มาของทางด้านเทียมเกวียนสามศูนย์สามสามนะ มาดูครับเทียมเกวียนเชนไดขยับมาที่มานิดลองลูกนี้แหละยังติดบล็อกแล้วก็ได้เป็นลูกเตะมุมก็มาของทางด้านเทียมเกวียนสามศูนย์สามสาม เทียมเกวียนยกเข้ากลางไปตรงนี้ครับติดทางด้านสองเก้าสามสองบอลออกข้างไปยังได้เป็นลูกทุ่มเข้ามาของเทียมเกวียนสามศูนย์ สามสาม ทุ่มมาตัวนี้ครับโรเจอร์ พลิกมาโรเจอร์ไหลมาตรงกลางตัวนี้แล้วก็ให้มาทางซ้ายแต่อภิชาติอภิชาติว่าไม่ทันแล้วตัวนี้บอลออกหลังไป ออกข้างครับเป็นลูกทุ่มเข้ามาของ สองเก้าสามสอง มาดูครับสองเก้าสามสองขยับเข้ากลางมาจังหวะนี้แล้วแต่ออกมาทางซ้ายแล้วก็กระชากมาตรงนี้ครับไหลมาช่องนี้แต่แล้วก็โอ้โหยังตัดมาได้ทางทีมเกวียนสวนมาครับทางมานิดมานิดมานิดแตะมาทางขวาบังอยู่แล้วก็โดนสกัดลูกนี้บอลออก โอ้โหมองไม่เห็นออกหลังไปอะ ลูกเตะมุมเข้ามาครับของทางด้าน เทียมเกวียน ยกมาโรเจอร์มงแล้วก็ ยังไม่ออกครับบังอยู่ครับพระอภิชาติ ยันลูกนี้ก็ได้เป็นลูกทุ่มเข้ามาของ เทียมเกวียนสามศูนย์สามสาม ทุ่มมาไม่ถึงครับจังหวะนี้มงตั้งมาสองเก้าสามสองยังเก็บบอลไว้ได้ครับบอลอยู่ทางด้านขวา แล้วก็บังอยู่บังอยู่แล้วไหลเข้ากลางจังหวะนี้ครับแตะมาแล้วพลิกมาแล้วจังหวะนี้แล้วก็แล้วก็ไหลมาทางด้านขวาปาดมาเรียบอ้าว เลย
กดแปดฝั่งซ้ายนำ
โอ้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับทางด้านสองเก้าสามสอง
แปดกด
ขึ้นนำ
เอาสกอร์แปดอ่ะทีมทีมฝั่งซ้ายยิง
มาดูกันต่อครับแม่ บอลส่งเดนิสมาแล้วครับทางด้าน เทียมเกวียน ขยับมาตัวนี้บางอยู่ระวังกันด้วยโอเค ฟาวนะจ๊ะ มาดูครับฟรีคิกครับของทางด้านเทียมเกวียนสามศูนย์สามสาม แล้วยกมาลูกนี้มงแม่แล้วปล่อยบอลออกข้างไปเลยครับทางด้านเทียมเกวียน มาดูครับบอลทุ่มของทางด้านเทียมเกวียนทุ่มมาตัวนี้อภิชาติแม่ไม่ถึงแล้วสวนมาครับทางสองเก้าสามสองบอลอยู่ทางขวาตัวนี้ครับสองเก้าสามสองเล็งแล้วขยับเข้ากลางมาตัวนี้แล้วก็เล็งใกล้ๆครับแล้วตัดมาตัวนี้เดนิสเดนิสเดนิสควบมาแล้วเดนิสเดนแล้วก็เดนิสไหลมาอภิชาติผ่านลูกนี้ยังติดบล็อกบอลออกหลังไป ลูกเตะมุมของเทียมเกวียนสามศูนย์สามสาม ดูครับเตะมุมจังหวะนี้ของทางด้านเทียมเกวียน แล้วเปิดยัดมาเรียบโล โอ้แล้วหมดเวลาการแข่งขันเลยฮะ
ใครยิงวะเมื่อกี้ ใช่เสมอ
อย่าบอกนะว่าเป็นเดนและกับเดนิส โอ้น่าจะใช่ครับเมื่อสักครู่ โอ้เดนและกับเดนิสครับซัดตีเสมอให้ทางด้านเทียมเกวียนสามศูนย์สามสามนะ โอ้ไปอีกแล้วมาแล้วนี่พี่สมคิดโอ้นี่พี่สมคิดทิ้งตัวตีลังกาพึ่งพับพึ่งจับโอ้โหนี่เป็นไงล่ะโอ้นี่ไปแล้วตีลังกาเฮ้ยโอ้ไม่เน้นเล่นบอลครับนี่เน้นโชว์โอ้กูละเชื่อเลย โอ้เหลือจะเชื่อ
ตัดคลิปเลย
โอ้เดี๋ยวมีแน่นอนนะต้องไปตัดคลิปเลยบ้าน โอ้
ดีใจยิ่งกว่าคนยิง
อะไรนะ
ดีใจยิ่งกว่าเดนนิสนี่ยังเต้นธรรมดา แต่พี่พี่สมคิดเมื่อกี้เรียกโหโยกแล้วแบบลืมเลยลืมเลย เอาแล้วแรงจะหมดแล้วพี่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 คิดบอกแรงจะหมดแล้วน้องเออ เออเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวมาชมกันต่อในคู่ต่อไปอะ